รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในบ้านเมืองนั้น มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี แต่หากอยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รางวัลประธานโล่เกียรติคุณและเข็มเชิดชูเกียรติประชาบดีผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่นแก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบากจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสประเภทสื่อที่นำเสนอกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบากประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
บริษัท เอ็ม เอส เอส เคเบิล ทีวี จำกัดสาขาพิษณุโลกร่วมกับ หนังสือพิมพ์เสียงมหาชน เสนอ
ชีวิตนี้มุมดีๆมีทุกคน มีตัวตนแต่ละคน กลับอ้างว้าง ให้รางวัลชีวิตเขาไกลอับปาง เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลัง ยังศรัทธา มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา
สนับสนุนการทำความดีโดย คุณกันธยาผู้สวัสดิ์สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติที่ปรึกษากิตติมศักดิ์รายการมุมชีวิตและชมรมจิตอาสาพัฒนาสังคมจังหวัดพิษณุโลก สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก ร้านดวงดีศูนย์รวมพระบูชา ร้านตัดชุดกีฬารุ่งสปอร์ต พยงปิโตเลียม สจเศรษฐากิติจารุลักษณ์ ร้านโอท็อปสมุนไพรบึงพระ ศูนย์รวมสินค้าโอท็อปทั่วไทย ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ สะอาดปลอดภัย ไร้เคมี ยาน้ำมันผสมไพร ได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา มีสรรพคุณ บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ใส่แผลแก้คัน รักษาริดสีดวงทวาร แมลงสัตว์กัดต่อย ปวดฟันหายใน สิบ นาที ไม่มีส่วนผสมของเมทิลเซลิไซเลตที่ทำให้ระคายเคืองผิว และสมุนไพรคลายอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย เพียงฉีดพ่นไม่ต้องนวดก็หาย สบาย และยังมีผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกายอีกมากมาย เชิญแวะชมสินค้าได้ที่ วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรบึงพระ โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สาม ห้า ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก สี่ แปด สอง เก้า ห้า ช่วงสร้างพลังใจ ด้วยสภาพสิ่งแวดล้อมรวมถึงบ้าน น่าสงสารความเป็นอยู่เมขลา เด็กคนนี้มีพ่อแม่ดูแลมา ถึงเวลาที่พ่อแม่ต้องแยกไป งานก่อสร้างรับจ้างทุกวันนี้ อุดรธานีตัวพ่อแม่ต้องสู้ไหว เพื่ออนาคตของลูกๆจำต้องไกล ฝากดวงใจไว้กับปู่และย่าเอ่ย ชีวิตของแต่ละครอบครัว ชีวิตของแต่ละบุคคล มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันไป บางครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา บางครอบครัวมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ดังเช่นมุมหนึ่งของชีวิต เด็กหญิงเมขลาแก้วสังสี อายุ สิบเอ็ด ปี พักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ หมู่ที่ สิบ ตำบลบ้านพร้าว อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ ทางทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิตได้ลงพื้นที่ไปที่หมู่ที่ สิบ ตำบลบ้านพร้าว อำเภอนครไทย พร้อมกับคุณกันธยาผู้สวัสดิ์สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ และโรงเรียนเซนนิโกลัส เมื่อวันศุกร์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรามาดูชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวแก้วสังสีพร้อมๆกันนะคะ ภายในบ้านหลังนี้ พักอาศัยอยู่ด้วยกันสามคน คือนายต่อศักดิ์แก้วสังสี อายุ สามสิบสาม ปี พ่อของน้องเมขลา นางวาสนาเทเนศ อายุ สามสิบสี่ ปี แม่ของน้องเมขลา ปัจจุบันทำงานก่อสร้างอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี สองคนนานๆจะกลับมาหาลูกสาว ฝากลูกสาวทิ้งไว้กับปู่กับย่าคอยดูแล น้องเมขลาซึ่งกำลังโตเป็นสาว เรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านป่าซ่าน ด้วยสภาพบ้านที่ไม่มั่นคงถาวรเท่าไหร่นัก ประตูเปิดปิดในบ้านก็ไม่มี เปิดโล่งทั้งหมด ไม่มิดชิด ไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กผู้หญิง แน่นอน ฐานะทางบ้านก็ถือว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง มีความเดือดร้อนในที่อยู่อาศัยเป็นหลัก ต้องการบ้านที่มิดชิดและปลอดภัยสำหรับเด็ก สาวที่กำลังเจริญเติบโต และเป็นอนาคตของชาติสืบต่อไป การหุงหาอาหารจะใช้เตาฟืนประกอบอาหารทุกวัน มีอะไรกินก็กินกันไปตามมีตามเกิด เพื่อความอยู่รอดของพวกเขาค่ะ
ค่ะวันนี้ทาง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะคะแล้วก็ทางท่านเองเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปจังหวัดพิษณุโลกค่ะ พร้อมด้วยทีมทีมรายการมุมชีวิตค่ะแล้วก็โรงเรียนเซนต์นิโคลัสแล้วก็ทางอบต.และตัวแทนจากทางอำเภอนครไทยนะคะมาเยี่ยมบ้านของน้องเมขลาแก้วสังสีนะคะที่หมู่สิบตำบลบ้านพร้าวอำเภอนครไทยค่ะ ทางเราทีมงานก็ได้รับเรื่องว่าบ้านน้องเขาก็คือบ้านก็ยังค่อนข้างเก่าแล้วก็ทรุดโทรมนะคะแล้วก็ที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องทำงานอยู่จังหวัดอุดรธานีไปรับจ้างก่อสร้างนะคะแล้วก็ให้น้องเขาอยู่กับปู่ย่าค่ะซึ่งปู่ย่าก็ มีแค่อาชีพเล็กๆน้อยๆนะคะไม่มีไม่มีรายได้ที่แน่นอนค่ะ
ดิฉันเองในนามตัวแทนของคนในพื้นที่ ซึ่งวันนี้เราได้มาร่วมต้อนรับก็มีท่านรองนายกอบตบ้านพร้าว ท่านกำนันและท่านสมาชิก แล้วก็ผู้ประสานงานค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ
สนับสนุนการทำความดีโดย ร้านโชคเจริญพาณิชย์ ถนนสนามบิน
เรียนดี เข้าใจง่าย ใช้ภาษาอย่างถูกวิธี ต้องที่ My English
ขอเชิญลิ้มลองข้าวผัดปลาทู ข้าวผัดแกงเขียวหวาน ข้าวผัดต้มยำทะเล ข้าวไข่ห่อ อาหารตามสั่ง รับทำข้าวกล่อง กับร้านอาหารจานเดียวอยู่ ถนนพระองค์ขาว ติดโรงแรมเกียรติวิมล ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า
ศูนย์ประสานงานมังกรอาเซียนพิษณุโลก ศูนย์รวมผลิตภัณฑ์อาหารเสริม พี จี แอนด์ พี ที่มีมาตรฐานระดับโลก อาทิเช่น โกแคป สำหรับคุณผู้หญิงที่มีปัญหามดลูกหย่อน ปวดมดลูก ปวดประจำเดือน ผิวพรรณหมองคล้ำ ไม่สดใส ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อคุณใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโกแคป โคคิวเทน ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันโรคติดเชื้อ ชำระสิ่งตกค้างในหลอดเลือด ช่วยลดปัญหาปวดหัวไมเกรน นอนไม่หลับ บำรุงหัวใจ ในผู้สูงอายุ สามารถใช้คู่กับยาแผนปัจจุบันได้ โกเอนไซม์ อาหารเสริมที่ช่วยสร้างพลังแห่งชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์ อุดมไปด้วยพลังงาน โปรตีน สร้างภูมิต้านทานโรค ป้องกันการเกิดโรคต่างๆ เช่น ภูมิแพ้ หัวใจ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง และยังมีผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพอีกมากมาย สนใจผลิตภัณฑ์ติดต่อได้ที่ศูนย์ประสานงานมังกรอาเซียนพิษณุโลก อยู่ติดขนส่งแห่งที่สอง โทร ศูนย์ ห้า ห้า เก้า แปด หก ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า ห้า เก้า แปด หก ศูนย์ แปด เก้า
โรงเรียนเซนต์นิโคลัสพิษณุโลก เป็นโรงเรียนระดับจังหวัด เปิดทำการสอนมา แปดสิบ กว่าปี ผู้ปกครองให้การยอมรับในระดับความรู้ความสามารถ เปิดรับสมัครนักเรียนในชั้นประถมวัยถึงม.ปลาย ทั้งสายสามัญและ English Program สอนโดยมุ่งเน้นคุณภาพนักเรียน ทั้งด้านสติปัญญา จิตใจ และสังคม สอดคล้องกับปรัชญาของโรงเรียนคือ ความรู้คู่คุณธรรม ก้าวเข้าสู่ความเป็นอาเซียน สอนภาษาอังกฤษและจีนโดยครูต่างชาติ รับทั้งนักเรียนประจำและไปกลับ บุตรข้าราชการเบิกค่าเล่าเรียนได้ โรงเรียนตั้งอยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟพิษณุโลก สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียด โทร ศูนย์ ห้า ห้า สาม ศูนย์ สอง หก หนึ่ง หก ถึง แปด รักลูกหลาน อยากให้มีความรู้คู่คุณธรรม ต้องที่โรงเรียนเซนต์นิโคลัสพิษณุโลก
ช่วงสร้างพลังใจ และในวันนี้ได้มีคณะผู้ที่ใจบุญใจกุศลจากโครงการร้อยดวงใจทำความดีถวายแด่องค์ราชันและองค์ราชินีนำโดยนายสุวิทย์ศรีสุขประธานชมรมจิตอาสาพัฒนาสังคมจังหวัดพิษณุโลกและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เสียงมหาชนรวมถึงทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิตได้ร่วมกันนำข้าวสารอาหารแห้งพร้อมเงินสดมามอบให้โดยมีรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง คุณกันทยาผู้สวาทสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติมอบถุงยางชีพพร้อมเงินสงเคราะห์ครอบครัวจำนวน สองพัน บาท สอง สจ.วรรณาไกรสิทธิพงศ์มอบผ้าห่ม สาม โรงเรียนเซนต์นิโคลัสมอบเงิน หนึ่งพัน บาท สี่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ฝ่ายปฏิบัติการภาคเหนือ มอบผ้าห่มนวม โดยนายสุเมธธนชัย หัวหน้าศูนย์ข่าวประจำตำบลในเมืองเป็นผู้มอบ ห้า คุณพชทกรสนประเทศ เจ้าของร้านดวงดี มอบพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ผ่านทางรายการมุมชีวิต โดยคุณวรุณีกะกามันพิธีกรรายการมุมชีวิตเป็นผู้มอบ หก กองบิน สี่สิบหก มอบผ้าห่ม เจ็ด คุณมานพ คุณเล็ก ภมรเดชากุล แปด คุณฉลอม ภมรเดชากุล เก้า อาจารย์ปัสนียาปั้นทอง อาจารย์โรงเรียนจ่านกร้อง สิบ เด็กชายธนารักษ์กงมล สิบเอ็ด เด็กหญิงปานิชยากงมล สิบสอง เด็กชายธนพัฒน์วงจำปา สิบสาม เด็กชายณัฐกิจตรีนพ ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคข้าวสารจำนวนหนึ่งถัง พร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนสี่ชุด โดยทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิตเป็นผู้มอบ สิบสี่ กองทุนคุณแม่สนิทศรีสุข
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิราสำรันพิษมาจากโรงเรียนเซนต์นิโคลัสชั้นม ห้าทับสอง โรงเรียนได้มีโครงการจัดสุขระบาดและยุวเซนยุววินเซนเดอร์ปอนนำโดยรองบาทหลวงไพโรจน์เกตรัตน์ พวกเรามีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก และขอเป็นกำลังใจให้ต่อไปค่ะ
โรงเรียนเซนต์นิโคลัสเป็นโรงเรียนในสภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทยนะครับ โรงเรียนของเรานั้นจัดการศึกษาโดยมีคณะบาทหลวง คณะพระสงฆ์ในการให้ความช่วยเหลือดูแลเด็กๆ ด้านการศึกษาหรือแม้กระทั่งด้านคุณธรรมครับ โรงเรียนเซนต์นิโคลัสของเรามีปรัชญาที่ว่าความรู้คู่คุณธรรม และเราไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ความสำคัญเฉพาะความรู้เท่านั้น แต่เรายังเน้นทางด้านความเป็นอยู่ชีวิตการช่วยเหลือ ดูแลคนอื่นด้วย ตามที่ผู้ใหญ่ของโรงเรียนได้เห็นความสำคัญของการช่วยเหลือนี้เองครับ โรงเรียนของเราจึงมีกิจกรรมจิตอาสาในการช่วยเหลือให้ความดูแลผู้อื่นเนี้ยเยอะแยะมากมาย
ทางรายการขอขอบคุณ คุณกันธยาผู้สวัสดิ์สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก ร้านดวงดีศูนย์รวมพระบูชา ร้านตัดชุดกีฬารุ่งสปอร์ต พยงปิโตเลียม ร้านโชคเจริญพาณิชย์ถนนสนามบิน สถาบันสอนภาษา My English ร้านโอท็อปสมุนไพรบึงพระ โรงเรียนเซนนิโกลัส บริษัท พี จี พี Go Star ศูนย์ประสานงานทีมมังกรอาเซียนภาคเหนือ จังหวัดพิษณุโลก ที่ให้การสนับสนุนรายการดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวมมาณโอกาสนี้ ทางรายการของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของแก้วสังสี มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หากคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้าน พบเห็นคนที่ยากจนคนพิการ ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม เพื่อให้บุคคลเหล่านี้ได้มีชีวิตที่ดีอยู่ในสังคมได้ต่อไป กรุณาแจ้งขอความช่วยเหลือมาได้ที่รายการมุมชีวิต หรือหน่วยงานและองค์กรใดที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมกิจกรรมกับทางโครงการ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์หน่วยงานของท่าน กรุณาแจ้งความประสงค์มาได้ที่รายการมุมชีวิต ตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ท้ายรายการ ติดตามรับชมรายการมุมชีวิตย้อนหลังได้ทาง YouTube โดยพิมพ์มุมชีวิตพิษณุโลก ตามด้วยตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านก็จะไม่พลาดในการรับชม คุณผู้ชมคะ ความอบอุ่นในครอบครัว พ่อแม่และลูก เมื่ออยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ถึงแม้ว่าฐานะความเป็นอยู่จะยากจน แต่ความสุขนั้นย่อมเกิดขึ้น ด้วยความรักอันบริสุทธิ์ ที่พ่อและแม่มอบให้กับลูกสาวของเขา เมื่อชีวิตของเขาต้องจำจากบ้านเกิด เพื่อไปทำงานรับจ้างต่างจังหวัด ความจำเป็นที่จะต้องฝากลูกสาวไว้กับปู่และย่าเลี้ยงนั้น แน่นอน ความคิดถึง ความเป็นห่วง ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของลูกสาวเขาคนนี้ ทั้งชีวิต ของคนที่เป็นพ่อและแม่ ย่อมสะท้อนให้เห็นถึงความรักที่แสนจะบริสุทธิ์ ความรักที่แสนจะยาวนาน ไม่มีวันจืดจางสำหรับคำว่า ครอบครัวที่อบอุ่น ทุกๆกำลังใจของคุณผู้ชม สามารถต่อเติมเพิ่มความสุขให้กับครอบครัวนี้ และผู้ด้อยโอกาสทุกๆคนที่ยังรอความช่วยเหลืออยู่นะคะ จะปิดทองหลังพระเพื่อละบาป ใครไม่ทราบช่างเขา เพราะเราเห็น จะปิดทองหน้าพระหลังพระไม่จำเป็น สิ่งที่เห็นเด่นชัด คือศรัทธา และนี่คืออีกหนึ่งครอบครัวที่ทางทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิต ได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมถึงบริษัทห้างร้านต่างๆ และประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลก ทำความดีถวายแด่องค์ราชัน และองค์ราชินีของเรา
ชีวิตนี้มุมดีๆมีทุกคน มีตัวตนแต่ละคน กลับอ้างว้าง ให้รางวัลชีวิตเขาไกลอับปาง เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลัง ยังศรัทธา มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา ถูกทอดทิ้งเพราะสังคม ไม่นำพา การเวลากลืนเข้าไป ไม่เลี้ยวแล คุณค่าเขา มีเพียงเงาใครไม่เห็น แอบซ่อนเร้นไม่ได้เป็น ตามกระแส คนดีๆอยากให้มีคน take care กลัวท้อแท้กำลังใจ ให้เขาเอ่ย มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา ถูกทอดทิ้งเพราะสังคม ไม่นำพา การเวลากลืนเข้าไป ไม่เลี้ยวแล